ทุกอย่างมันเหมือนเหมือนแบบโชคชะตาเหมือนกันนะทุกคนมันมันเหมือนแบบว่า การที่เราสองที่ผมกับบอสได้มาเจอกัน หรือว่าการที่ผมได้มาเล่น ซีรีส์ บอกว่า
ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉัน
เราข้ามครึ่งโลกมาเพื่อเจอกัน
เป็นครั้งที่เท่าไร
ถ้าวันนั้นบอส ไม่เลือกที่จะมา cast เรื่องนี้ ถ้าวันนั้นผมไม่ได้กลับมาเที่ยวที่ไทย
สองมือเธอนั้นจะ
ไม่ได้มาเจอมาเฉิน
นับ
แล้วก็ไม่มามีโอกาสมา cast ซีรีส์เรื่องนี้
อย่างไรกี่ครั้งคอยประคอง
ทุกวันนี้ก็ไม่มีพี่พายุกับเรน ที่เป็นบอสกับโนอึลนะ เราก็จะไม่ได้ไม่ได้เจอกัน
ในชีวิตนี
ก็จะไม่มีบอส้โนอึลอย่างทุกวันนี้
คงมีบางตอน
จะบอกว่า ขอบคุณแหละที่ไม่รู้ขอบอะไรขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เจอกันละกัน
บางตัวละคร อยากย้อนกลับแก้ไข
รู้สึกว่าคือถ้ามันไม่ใช่คนนี้มันจะเป็นคนไหนเนาะที่เรา
มีสิ่งนี้
ก็ เหมือนกันก็เคยพูดไปแล้วแต่ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณ
ที่กลับไปคุย ฉัน ก็แน
ที่เกิดมาขอบคุณที่
่ใจ
ขอบคุณที่ได้มาเจอกัน ขอบคุณที่วันนั้นตัดสินใจที่จะมา cast แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่
อีกสักกี่หน
เลือกที่จะกลับมาในวันนั้นหมายถึงกลับมาเที่ยวที่และได้มีโอกาสมา cast มาเจอกัน
อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง
ค่ะ
ก็ไม่เคยรู้สึก
เลือกคนคนนี้
เสียใจเลยที่ได้มาเจอกับคนนี้
กี่ร้อย
โอ
รู้สึกว่า
เรื่องรา
้
เขาคือ
วตลอดชีวิ
ความสุขเขาคือช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของเราณช่วงหนึ่งเหมือนกัน
ต ฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ อีกสักหมื่นหน อีกสักหมื่นครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิต ฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ ผ่านร้อนผ่านหนาว มาจนวันนี้ ขอพูดสักที ดีใจที่พบเธอ